สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโน้ตจะมาสอนวิธีการเอาก้านปัดน้ำฝนขึ้นนะคะ ในรุ่น Honda Civic นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะในการออกแบบมารอบนี้เนี่ย Honda จะทำมาซ่อนไว้ในใต้ด้านใต้ของฝากระโปรงนะคะ ซึ่งไม่สามารถเปิดได้เหมือนรุ่นเก่านะคะ ที่จะยกก้านได้เลย เพราะว่าจะทำให้เหล็กตรงนี้ค่ะ ขอบ ชนกับขอบบริเวณนี้นะคะทำให้รถเป็นรอยได้ค่ะในตอนแรกนะคะ เราต้องทำการสตาร์ทรถก่อนนะคะ ก็เหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทเลยค่ะ อ่าหรือจริงๆ switch on ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็กดดับค่ะ แล้วก็รีบยกก้านนะคะขึ้นแบบนี้นะคะ ภายใน สิบ วินะคะ นี่ค่ะ ก้านปัดน้ำฝนก็จะยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็สามารถทำการดึงได้นะคะ แล้วก็เช็ดกระจกค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ในส่วนของสมมุติว่าเราเช็ดกระจกเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราจะเอาก้านเก็บเข้าไปซ่อนไว้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เราก็กดเปิดค่ะ ไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะคะ รอบนี้แล้วก็กดปิดค่ะ จากนั้นก็ยกก้านขึ้นนะคะอ่าเท่านี้เองค่ะ ก้านก็จะถูกเก็บลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยว ช่างภาพซูมตรงที่เป็นก้านปัดน้ำฝนนะคะ ถูกเก็บแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้